ไม่ไปค่ะ
กลับดีๆนะคะ
โอมบาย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 ครับ ครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
มา
อ่าบายบาย
นั่งในรถอะเท่มากเลยลูก
บายบายค่ะ บายบายค่ะ เช็คมาแล้วเช็คชื่อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ชื่อตุ่นนี่ชื่อโอม
ค่ะ
พาน้องมาอีกนะคะพาน้องมาอีกจะซื้อช้าง
สวัสดีค่ะ